เราวางเป้าหมายสำหรับปีนี้ไว้ยังไงบ้าง
มงอย่างเดียวค่ะ มงสามมาแน่
มงสามมาแน่
ที่แอนมาปีนี้เป็นตัวแทนของนครราชสีมา แอนมาเป็นแบบ set zero เลยมาเท่าเทียมกับทุกคน ไม่ได้มากับ privilege อะไรเลย ตอนนี้แอนกับกองกองเก่าค่ะ ก็เราแอนสัญญาหมดแล้ว ก็ถึงแอนมาเลือกที่จะมาประกวด เอ็ม ยู ที ปีนี้ แล้วอยากให้เคลียร์กับทุกคนว่าแอนไม่ได้ทิ้งตำตำแหน่งหรือไม่ได้ทิ้งสายสะพายไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้แบบ
เอ่อไม่ได้ทิ้งอะไรเลย เพราะว่าการที่แอนชนะ แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศในเวทีนี้ ก็เป็นอีกจุดในชีวิตของแอนที่ทำให้แอนพัฒนาแล้วก็ได้มาถึงจุดนี้ ถ้าแอนไม่ได้ไปไปไปที่ทางนั้น แอนก็จะไม่มาอยู่ตรงนี้ แอนก็ต้องขอบคุณเขาด้วย เพื่อที่ช่วยแอนแล้วก็ผลักผลักดันให้แอนเห็นความสามารถของตัวเอง แล้วอยาก challenge ตัวเองมากขึ้น แต่ในที่สุดก็แอนเป็นเกียรติมากเลยให้ให้ให้เวทีนั้น แล้วก็แอนที่แอนมาปีนี้เป็นตัวแทนของนครราชสีมา แอนมาเป็นแบบ set zero เลยมาเท่าเทียมกับทุกคน ไม่ได้มากับ privilege อะไรเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าแอนไม่ได้มาแล้วก็คิดว่าแอนเหนือกว่าใคร เพราะว่าแอนชนะมาก่อน แต่แอนมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทย แล้วก็ทำอะไรดีๆสำหรับสังคมของเราค่ะ
แต่เองเคยได้มงใหญ่ระดับโลกไปแล้วพอมา มันมา เอ็ม ยู ที ของโคราชอะไรอย่างนี้ความกดดันหรืออะไรมันจะเยอะขนาดไหน
มันก็มีความกดดันด้วยค่ะ แต่ว่าส่วนมากมันมาจากตัวเอง ใช่ค่ะ แอนก็เข้าใจว่าทุกคนเคยเห็นแอนจากจุดที่แบบสูงที่สุดแล้ว แล้วที่แอนแบบมาเป็นตัวแทนนครราชสีมาแบบเป็นเป็นมงเล็กหรือประมาณนั้นนะคะ แต่แอนเชื่อว่ามันทุกอย่างมันเป็น stepping stone สำหรับอะไรที่ใหญ่ใหญ่มากขึ้นในชีวิตเรา
ตอนนี้เตรียมตัวอะไรถึงขั้นไหนแล้วครับสำหรับเอ่อ
มัน
เอ็ม ยู ที ของโคราช
ค่ะก็ทุกวันเลยค่ะ มีคลาสเตรียมตัวตัวเองแบบพูดโซเชียลมีเดีย public speaking เดินเต้นทุกอย่างค่ะ ก็การแพ้ or losing the competition มันไม่ได้เป็น option สำหรับแอนค่ะ
อ่าเราวางเป้าหมายสำหรับปีนี้ไว้ยังไงบ้าง
มงอย่างเดียวค่ะ มงสามมาแน่
มงสามมาแน่เออ
มองสามด้วย
ค่ะ
พี่ย้อนถามนิดหนึ่งอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะมาเวทีนี้
ค่ะ ก็แอนเชื่อว่าทุกเวทีที่เป็นแบบ beauty pageant เวทีเป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้หญิงที่มา celebrate กัน มา celebrate ความแตกต่างกัน ความคิดเห็นกัน แล้วเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่แอนเชื่อว่าจะช่วยแอนผลักดันโครงการของแอน แล้วแล้วช่วยแอน reach คนมากขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นค่ะ โครงการของแอนเป็นชื่อว่า Little Steps แล้วก็เรา Uh, we gather donations for communities inside Bangkok and outside of Bangkok. ส่วนมากที่นครราชสีมาแอนจะทำการกุศลด้วยค่ะ ก็แอนอยาก inspire แล้วก็ lead ทุกคนให้ทำเท่าที่เราทำได้ในสังคมของเรา ทีละนิดทีละหน่อยก็ยังได้ เพราะว่าถ้าเราทำนิดนึงเราจะ inspire คนอื่นไปทำต่อได้
ถ้าเราได้มงยงมงใหญ่หรือมงโคราชแล้วคว้ามงใหญ่เลยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเด็กเส้นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราเรามองไงบ้างตรงนี้
จริงๆ ทุกคนก็มีความคิดเห็นของเขาเองใช่ไหมคะ ก็แอนรู้ว่าถ้าแอนทำให้ดีที่สุด แอนจะไปถึงจุดไหนได้ เราก็ต้องคอยดูใช่ไหมคะ แต่ว่า everything everything is possible แต่การที่เราชนะไม่ได้มาแค่เกี่ยวกับเส้นหรือว่า connection หรืออะไร แต่ใครที่อยากได้มากที่สุด ใครที่ยอมที่จะ determination commitment hard working มากที่สุดก็คนที่เหมาะสมกับมงค่ะ แล้วก็แอนเชื่อว่าแอนมี quality แบบนี้เพื่อที่จะเอามงสามกลับมาบ้านให้เราค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ